อีกหนึ่งคู่สุดคลั่งรักของวงการบันเทิงที่จะโชว์หวานออกสื่อให้เราได้อิจฉาตาร้อนกันอยู่ตลอดสำหรับสาวใหม่ ดาวิกาและหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ล่าสุดทำเอาแฟนๆเขินไม่ไหวอีกแล้วเมื่อวันเกิดครบรอบ38ปีของลุงที่ผ่านมาสาวใหม่ได้ลงรูปคู่สุดน่ารักพร้อมแคปชั่นอวยพรหวานว่า Happy Birthday ที่รัก ก่อนที่หนุ่มเต๋อจะมาตอบกลับว่า Love you the most in the world ที่รัก ทำเอาแฟนๆต่างคอมเมนต์แซวและกดไลค์ให้กับความหวานที่ไม่เคยแผ่วของคู่นี้กันจนตอนนี้ทะลุล้านไลค์ไปแล้วล่ะค่ะ